สวัสดีครับ เคล็ดไม่ลับ ใช้ปรับตนทนกับทุกข์ ลองทำเล่นเป็นสนุกในทุกเรื่อง มีบางเรื่องที่น่าเคืองก็อย่าเคือง เลิกใส่ใจไปเปล่าเปลืองเสียเวลา เคยอย่างไรก็ขอให้ไปอย่างนั้น ปล่อยมันผ่านไปวันๆตามยถา เคยทำงานถ้าทำได้ให้นำพา เคยกินข้าวตามเวลาขอให้กิน ถ้าเจ็บป่วยช่วยตนได้ให้เร่งช่วย จะไม่นอนทอดระทวยให้เขาหมิ่น ที่เคยเดินขอให้เดินตามเคยชิน ทั้งการอยู่การกินให้เหมือนเดิม กระทำใดแม้ต้องซ้ำย้ำวิถี คือวิธีให้เรามีเรี่ยวแรงเสริม ทำทุกอย่างแม้ต้องทำแบบเดิมๆ ถือเป็นการแต่งเติมให้พอดี อย่างน้อยๆไม่หลงรอลืมไม่ซึมเศร้า ไม่มัวเมาหมกมุ่นนู่นโน่นนี่ การทำซ้ำและการทำแต่สิ่งดี ย่อมต้องมีประโยชน์บ้างอย่างแน่นอน เคล็ดไม่รับคือปรับตนไม่วุ่นวาย ต้องเข้าใจในบาปบุญอุทาหรณ์ พุทธธรรมจะนำทางห่างนิวรณ์ เป็นมุมย้อนให้เห็นสุขและทุกข์ภัยครูเล็กลำปางวรกร ออนไลน์ วิถีชีวิต ขอให้ดำเนินไป อย่างธรรมชาติเคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ไม่ต้องไปฝืน ทำให้ที่สบายๆเพื่อให้ร่างกายได้ได้ ปรับตัวและดำเนินการไปตามวิถีทาง อย่าไปใส่ใจในเรื่องที่เล็กๆน้อยๆหยุมหยิมหรือเรื่องที่เราไม่สบายใจ วิถีชีวิตของเราเป็นอย่างไรก็พยายามดำเนินเป็นอย่างนั้น เพราะบางอย่างถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด อาจจะทำให้เรานั้นปรับตัวไม่ได้ เช่น อยู่ๆเอาพืชเมืองหนาวมาปลูกในเมืองร้อน อย่างนี้ก็น็อกแน่ หรือเอาพืชเมืองร้อนไปปลูกในเมืองหนาว หรือสัตว์เมืองร้อนไปเลี้ยงในเมืองหนาวอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นวิถีทางนโยบายหรือการกระทำนั้นพยายามดูไปตามวิถีของธรรมชาติ อย่าไปฝืน อย่าไปก้าวกระโดด หรือไปทำอะไรเขาเรียกว่าคนโบราณเรียกว่าหำหำชีวิตก็จะเสียหาย ทำทุกอย่างให้อยู่ในวิถีทางธรรมชาตินะครับ ทำใจ